สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องรังสรรค์ออนทัวร์ Channel เช่นเคยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ้าฮีโน่เมกาปี51นะครับ ตัวนี้เป็น เมกาปี51เป็น เดิมไม่ใช่หน้านี้นะครับ อันนี้แปลงหน้ามาเป็นวิกเตอร์เนาะนะครับ ก็เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนช่วงล่างมานะครับ อัปเดตมานะครับ อัพ แรงม้าเพิ่มเติมนะครับ ก็เปลี่ยนเครื่องจากเดิมเป็นเครื่อง251ก็เปลี่ยนเป็น3ยี่นะครับ แล้วก็ช่วงล่าง จากเดิมเป็นเพลาเดียวก็เปลี่ยนเป็น2เพลาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้รถพร้อมใช้งานนะครับ ทุกคนเอาไปเนี่ยสามารถเอาไปวิ่งงานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะครับ วันนี้เรามา ถ่ายอีกรอบหนึ่งก็คือ ทำความสะอาดมา บางส่วนแล้วนะครับ นี่ จากที่มอมแมมเลอะเทอะนะครับ วันนี้ก็ มีขัดยางมาให้นะครับ <laughs> ล้างก็ล้างพอประมาณนะครับ ทุกคนไม่ค่อยมีเวลานะครับ เดี๋ยวผมต้องไปธุระอย่างอื่นอีกนะครับ ก็พามาชม โดยรอบนะครับ อันนี้มีเสียงลมตรงมือเสือตรงนี้ต้อง ถ้าจะให้ดีก็เปลี่ยนนะครับ ลมรั่วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ กระทะปีเนียมชุดนอกนะครับ กระทะปีเนียมชุดนอก ชุดในเป็นกระทะธรรมดา เนี่ยครับ ช่วงล่างเพิ่งเปลี่ยนมายังไม่นานนะครับ นี่ครับ ไอ้ที่เห็นเป็นคราบนี่ไม่ใช่อะไรนะ เป็น เนี่ยนะครับ ผมพ่นไอ้ น้ำยายางดำนะครับ เป็นสเปรย์ฉีด ก็เลยเข้าไปข้างในด้วยนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ช่วงล่างดี ช่วงล่างแน่นๆเลย นะครับ ให้ชมโดยรอบประมาณนี้ สีสันสวยเลย รถยืนทรงสวยนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ลูกนะครับตัวลูกจอดอยู่นู่น ลูกเป็น3คันนะครับ ตัวลูกเนี่ยจดทะเบียนปี 60 นะครับ เป็นตัวลูก3คัน ยางยังพอได้นะครับ ยางตัวลูกนะ ยังพอได้นะครับ ตัวลูกก็ช่วงล่างดีนะครับ สีสันก็ตรงเล่มเลย เอาไปล้างหน่อยนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ลากลูกไปล้าง นะครับ ก็เลย คือมันเข้าออกยากนะครับ มันได้จอดตรงนี้แล้วก็เลยจอดเลยนะครับ ก็ตัวลูกประมาณนี้นะครับ ตัวลูกก็สวยนะครับ ยืนทรงสวยเลยนะครับ ตัวลูกแบบ ทรงดีๆ ทรงสวยๆนะครับ เดี๋ยวมาให้ชม มีลังเครื่องมือด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ จระวีฉ่ำๆเลยเห็นไหม <laughs> นะครับ ก็ยัง ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ วิ่งตู้ได้นะครับ มี ตัวล็อกตู้ด้วยนะครับ เอาไป ลากตู้ก็ได้นะครับ ยางยังสวยอยู่นะครับ พอได้ กลับมาที่ตัวแม่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สวยๆเลย นี่ รหัสแชสซีเป็น FL1J นะครับ FL1JNRA นะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสเลขนะครับ ก็ เครื่องยังไม่ได้ลงเล่มนะครับ แต่ว่ามีอินวอยให้นะครับ มีอินวอยให้เอกสารในการโอนครบนะครับ แชสซีสวยไม่ผุสวยตลอดเส้นนะครับ แชสซีสวยตลอดเส้นนะครับ ดูช้าๆดูชัดๆนะครับ ดูช้าๆดูชัดๆพาไปดูช่วงล่าง นี่นะครับ แห้งๆเลยนะครับ ไม่มีเยิ้ม คันนี้ถ้า เปลี่ยนยาง ก็จะมียางที่มันแย่อยู่ ประมาณ 3-4 เส้นนะครับ ประมาณ3เส้น 2เส้น3เส้นประมาณนี้แหละ ที่มันแย่นะ ที่เหลือก็ยังพอได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ หล่อนะครับ รถคันนี้หล่อ ผมขับตอนที่ลากพ่วงมานี่ขับดีมากนะครับ ถือว่าแบบ ขับดีเลยล่ะนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป สตาร์ทเครื่องแล้วก็ชมภายในด้วยกันนะครับ ภายในก็ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ มีหลอดไฟแถมด้วย แต่ก็ไม่ได้สกปรกขนาดนั้นนะครับ ภายใน ก็ยังสะอาดสะอ้านดีอยู่นะครับ มา เสียงเครื่องเล้าๆโหดๆเลยนะครับ แอร์เย็น แอร์เย็น เพลงร้องเอง <laughs> ก็ วิทยุมีนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหม เดี๋ยวรูดใบขับขี่ก่อน จะได้ไม่เสียงดังนะครับ แอร์เย็นนะครับ ทึบ โอเค ระบบหัวเกียร์เกียร์ไม่ตรงนะ ที่ผมบอกว่าเป็นเกียร์ ZF เนี่ย คือมันเกียร์มันไม่ตรงนะครับ นี่ อันนี้ตามหัวเกียร์มันอยู่เกียร์ถอยต้องไปอย่างนี้ ขึ้นบนอย่างนี้ อันนี้เกียร์จริงๆเกียร์ถอยมันลงล่างอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมมั่วนะ <laughs> นี่เป็นเกียร์ถอยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเอารถออกไปลองนะครับผม เนี่ยผมเข้าอยู่ตำแหน่งเกียร์ถอย แต่มันไม่ใช่เกียร์ถอยนะครับ โปรดเข้าใจ ในคลิปที่แล้วที่ผมบอกไป เห็นคนมาคอมเมนต์ว่า ไม่ใช่ ZF นะครับ ก็ผมขับมาตั้ง 40 กิโลนะครับ ผมเป็นคนเข้าเกียร์มาเองกับมือนะ ทำไม มันจะไม่ใช่ ZF ล่ะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวผมพาเอารถออกไปลองนะครับ จะได้ ดูว่ามีความร้อนไหมอะไรไหมปกติไหมนะครับ รถโอเคหรือเปล่านะครับ มาครับทุกคนก็มาลองการขับขี่ดูนะครับ วันนั้นก็อาจจะแบบว่ารีบๆหน่อยเนาะเพราะว่าแบตผม หมดนะครับ แบตผมน้อย ผมก็เลยแบบถ่ายแบบรีบๆนะ วันนี้ผมเอาแบบให้จุใจกันเลยนะครับ อย่างที่บอกเลยรถคันนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นเมกาปี51เปลี่ยนเครื่องยนต์มาเจ้าของบอกว่า3ยี่นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วแบบมันจะเป็นเครื่อง3บางคนก็ว่า38นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมอ้างอิงจากเจ้าของรถแล้วกันนะครับอินวอยมีนะครับ อยู่ที่เจ้าของเนาะ 100% เลยนะครับ เรื่องการโอนชัดเจนแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับ โอนได้ 100% 1000% แน่นอนนะครับ เอกสารครบเลยนะครับ แล้วก็ ช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนมาเป็น2เพลานะครับเพิ่งเปลี่ยนมายังไม่นานทุกคนใช้งานมายังไม่นานเลยยังแน่นๆนะครับช่วงล่างยังถือว่าดีอยู่นะครับ นิ่งๆนะครับ ไอ้ที่ผมไม่กล้าปล่อยมือเนี่ยคือพวงมาลัยมันเบามากทุกคนพอเวลามันลงร่องนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะแวบนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันแวบเพราะว่ามันหลวมนะ มันเบาเนี่ยมันไม่ได้หลวมนะกระดิกนิดกระดิกหน่อยมันก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ โอเคเลยนะครับพวงมาลัยเบาวิวนะครับ คือขับขี่สบายอ่ะนะไม่เหนื่อยนะครับ ด้วยกำลังเครื่องที่มันเยอะด้วย สมรรถภาพที่มันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ นี่นะครับ ก็แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเพลงร้องเองนะมีวิทยุนะแต่ผมไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่า <laughs> นะครับแอร์เย็นเพลงร้องเองนะครับ ก็ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบนะครับ ขึ้นลงได้ครบนะครับเนี่ยขึ้นลงได้ครบ ซ้ายขวาโอ้ ทางก็ไม่ค่อยดี <laughs> กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบนะครับอันนี้ฝั่งขวานี่ขึ้นลงได้ครบ ปัดน้ำฝนฉีดน้ำฝนใช้งานได้หมดนะครับระบบไฟติดครบนะครับ ไม่ติดแต่แต่นะแต่น่าจะเป็นแบบว่าคนขับน่าจะเอาแต่ลมออกแล้วไม่ได้ต่อเข้าแต่ธรรมดานะครับก็เลยไม่ดังนะครับทุกคนอันนี้มันไม่ใช่แบบ เรื่องใหญ่นะครับเราแก้ไขได้ง่ายๆนะครับ ก็ ระบบเครื่องระบบเกียร์สมบูรณ์นะครับความร้อนนิ่งๆเลยนะครับอันนี้ผมเอามาแค่ตัวเดียวนะ ผมเอามาลองแค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่าเอาพ่วงเข้าออกมันลำบากนะครับทุกคน นี่นะ ก็ รอบเครื่องไม่แน่ใจว่าตรงไหมนะครับรอบเครื่องนะแต่ผมคิดว่าน่า จะเพี้ยนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่มันไม่ใช่ปัญหาเราทุกคนนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ รอบเครื่องรอบอะไรบางทีอ่ะเราใช้ประสบการณ์ฟังจากเสียงเครื่องเสียงอะไรประกอบด้วยก็ได้นะครับมันไม่ได้เรื่องใหญ่ขนาดนั้นนะครับก็ เอาเราเน้นที่เครื่องนะครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวรอยูเทิร์นก่อนนะครับทุกคนรถเยอะมากนะครับ แอร์เย็นนะสู้แดดอยู่นะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับเรื่องแอร์นะ ถือว่าเย็น อันนี้มายูเทิร์นตรง หน้าห้องเก่าผมเลยเนี่ยนะครับเมื่อก่อนผมก็อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับซ้ายมือเนี่ย ห้องเก่าผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมทุกคนห้องเก่าผมอยู่ด้านหลัง ตั้งแต่ตอนที่ผมขับรถพ่วงอีซู 306นะครับ ก็มีรถอยู่กันหลายคันนะครับเป็นรถ บริษัท ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไป รถคันนี้นะครับเรื่องความแรงไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ไปได้ทุกเขาแน่นอนผมว่านะไปได้ทุกเขายังไงก็ไปได้ทุกเขาแน่นอนนะครับ เพราะว่า กดเป็นมากดเป็นมาทุกคนนะครับเฟืองไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปผมว่าน่าจะพอดีนะครับ เนี่ย อันนี้ผมวิ่งอยู่เกียร์5นะ แล้วก็มาเกียร์6นะครับ เดี๋ยวจะลองกดเกียร์6ให้ดู นี่กดปุ๊บมาปั๊บ นี่ กดปุ๊บมาปั๊บโอ้โห คือ มันได้ดังใจอ่ะนะครับอันนี้ ผมเชียร์เลยนะสำหรับรถคันนี้กับราคานี้นะ ครับมันอาจจะ บางคนก็อาจจะว่ามันก็ไม่ได้ถูกหรอกมันก็ราคากลางๆราคาดีๆราคาแบบ แต่มันไม่แพงนะครับไม่ถูกไม่แพงผมว่ามันราคากลางๆนะครับสำหรับยุคนี้นะ สามารถเอาไปปรับแต่งเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆก็สมบูรณ์แล้วนะครับ ถึงทางเลี้ยวแล้ว เบรกดีมากนะครับทุกคน เบรกแบบเยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวมีรถพ่วงเขาวิ่งดินวิ่งอะไรอยู่ เบรกหัวทิ่มหัวตำอ่ะ <laughs> อันนี้เรากลับเข้ามาที่บ้านนาเขาแล้วนะ เอากลับมาจอดไว้นะครับ แกก็บอกให้ผมเอาไปจอดไว้ที่ผมแหละผมไม่มีที่จอดนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผม ขี้เกียจดูแล <laughs> นะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ตลอดนะครับทุกคน บางทีผมไปวิ่งงานแล้วมัน ไม่มีคนดูแลนะครับ ก็เอาไว้นี่แหละเพราะว่าที่บ้านน้าเขามีคนอยู่เยอะ คนนู้นอยู่คนนี้ไม่อยู่คนนี้ก็ยังอยู่นะครับ ไปเทสมาแล้วนะครับความร้อนนิ่งๆเลยนะครับทุกคน นี่ภายในสะอาดนะครับ ภายในสะอาด แอร์เย็นนะฮะ คือ ไม่อยากให้พลาดนะครับโอกาสที่จะได้รถแบบราคาไม่สูงนะครับทุกคน นะ ถ้าเศรษฐกิจบูมขึ้นมาหน่อยนะรถคันนี้ น่าจะล้านนะครับน่าจะไปที่ล้านได้นะครับ หมายถึงราคานะน่าจะแตะล้านได้นะครับ แต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ขายแบบ ลดหลั่นลงมานะครับ ก็ไม่ถือว่าแพงนะครับทุกคน สำหรับผมว่ามันไม่ถือว่าแพงเลย ถ้าย้อนกลับไป 3-4 ปีก่อนเศรษฐกิจมันยังพอได้เนี่ยล้านกว่านะครับล้านสองล้านสาม นะครับ กับคันนี้ราคาวันนี้ 890,000 บาทโทรมาต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวผมเอารถเข้าไปจอดก่อน ตอนนี้ผมเอารถมาจอดแล้วนะครับหลังจากที่เอาพาออกไปเทสดูเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เอกลักษณ์ของฮีโน่นะครับเสียงปั๊มลม พอลมตัดแล้วปั๊มลมก็เงียบนะครับทุกคน นะ ประมาณนี้นะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้ตลอดนะครับ หล่อๆเลยทุกคนนะครับ นี่ถ้าเกิดว่างานพ่วงผม เยอะๆนะ ผมเอาแล้วนะครับ อันนี้พูดจริงนะครับ ถ้างานพ่วงผมเยอะๆผมเอาแล้วนะครับ แต่งานพ่วงที่บริษัทผมเนี่ยน้อยมากนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับ2 อาทิตย์1เที่ยวนะครับมันไม่ไหว ไม่พอส่งนะครับ สำหรับงานของผมนะ แต่สำหรับที่อื่นถ้าไปได้นะครับผมแนะนำเลย มาจัดไปนะครับแม่ลูกนะครับ สวยงามนะครับผม สีก็สวยๆนะครับเก็บแค่นิดหน่อย นะครับผม คือเดิมเป็นรถคอกมาก่อนนะครับอันนี้มาทำเป็นพื้นเรียบอะเนาะ ก็ถ้าอยากให้มันดูแบบจ๊าบๆหน่อยก็ เอาฝาท้ายออกนะครับ เอาฝาท้ายออกแล้วก็ทำบังเกอร์อะไร คือเอาไปเสริมเติมแต่งอันไหนที่คิดว่ามันจะสวยครับทุกคนนะครับลองดูนะ อันนี้ผมก็มารีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ พามาชมอีกรอบนึงนะครับผมสำหรับเจ้าฮีโน่ เมกาปี51นะครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูนะครับ โทรมา 0980494992 นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ28 ชั่วโมงเลยนะครับผมแถมให้ มาเลยนะครับผม อันนี้รถจอดเข้าที่แล้วเดี๋ยวก็ต้องจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับคันนี้ 890,000 บาทโทรมาต่อรองกันได้ครับผม อยากให้ทุกคนได้รถ แบบ ไปใช้นะครับในราคาที่มันไม่แพงนะครับทุกคน ไปครับ เดี๋ยวฝากคันนี้ด้วยนะครับต่อท้ายคลิปสักหน่อยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ เป็น FVM 203 นะครับ คันนี้เป็นรถห้างแท้นะครับ นะเครื่องเดิมเกียร์เดิม ต่อ12ล้อลงเล่มมาเรียบร้อยนะครับผม คันนี้ ขายเหมือนกันนะครับ ขายเหมือนกัน รถ โอเคเลยนะครับช่วงล่างดีเครื่องดีเกียร์ดี ยางก็ อันนั้นยางใหม่นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆยางก็โอ้ใช้ได้นะครับยาง นี่ คู่นี้ก็ใหม่นะครับ โอเคเลยนะ ก็คันนี้กระบะมันยาวประมาณ6.50 เมตรหรือ6.80 เมตรผมจำไม่ได้ละ ก็ เป็น รถที่มาฝากขายเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ราคา80นะ 800,000นะครับทุกคน คันนู้นพ่วงแม่ลูก 890,000ต่อรองได้ คันนี้ 800,000นะครับ ต่อรองได้นิดหน่อย เพราะว่าเจ้าของรถเขา ก็ คือเข้าใจแหละรถมันเป็นรถห้างนะครับ เนี่ยครับ รถเดิมๆนะครับคันนี้ เพิ่ม12ล้อมานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม รถถือว่าสวยทรงสวยอยู่นะครับ มีแก้มตรงนี้หายไป ก็ไม่ยากครับลดหลั่นกันไปตามสภาพนะครับ แต่รถไม่มีแบบไอ้นี่นะไม่มีชนหนักนะ ไม่มีชนหนักนะครับ รถยังสวยอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์เดียวกันนะครับ 0980494992 นะครับ รถวิ่งงานประจำอยู่นะครับ วิ่งอยู่ แต่ทีนี้ว่าลูกน้องเพิ่งลงไปขับรถเกี่ยวข้าวนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้ลูกน้องคนเดียวนะครับ ก็คือคนนี้ถ้าถึงฤดูการเกี่ยวข้าวเขาก็จะกลับไปเกี่ยวข้าวนะครับ เขามีเจ้าของรถเนี่ยเขามีรถเกี่ยว2คัน พอถึงฤดูข้าวเขาก็ไปเกี่ยวข้าวของเขาไปขับรถเกี่ยวข้าวนะ พอหมดฤดูก็จะกลับมา แต่ว่าปีนี้เห็นเขาบอกว่าเขาจะขาย ก็เอามาจอดฝากขายนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาเบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์ผมเลย 0980494992 นะครับ